คุณณภาพรโอเค คุณณภาพรสารสกุลขจรกระจายหน่อยได้ไหม คุณลุงคะมีวิธีรักษาอาการปวดอ้าว อาการปวดมันไม่ดีแน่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  แล้วจะรักษาไปทำไมพี่ เปลี่ยน เซนนี้ต้องเปลี่ยน ลุงคะขอเปลี่ยนให้นะลุงคะมีวิธีกำจัดอาการปวดท้องประจำเดือนบ้างไหมคะ นี่ให้มันชัดไปเลย เวลาหนูเป็นประจำเดือนหนูปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนทุกๆเดือนเลยค่ะว้าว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  เอาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ด้วย ด่วน หูฟังมาใส่หูฟังฟังเสียงมือดีเตรียมหูฟังดื่มน้ำกึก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 ไม่ฟังเสียง AM FM ด่วนใส่เกียร์ห้าครึ่งปึ๊ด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 ปั๊บอมไว้สัก1 ใน 4ส่วน ว่าแล้วก็สตาร์ทเลยสูดหายใจเข้าไปเปี้ยงเป้า โดยจมูก หยุด กลั้นนานๆอึดไว้อึดไว้ก้มก้มก้มด้วยก้มด้วยงอเป็นงอเป็นงอเป็นกุ้งเลย แล้วก็โกยท้องโกยกดโกยกดนะครับ ละเมียดนิดนึงตรงนี้ ว่าแล้วมันจุกตรงไหนมันนั้นตรงไหนกดมันนั่นให้มันถึงที่สุดของมันกดตรงกดกดเองทำเองทำเองอย่าให้ใครมาทำให้แล้วมันจะร้อง ทำเองทำเองเอาเลยสมปรารถนาเลย พอได้ที่ปุ๊บยืดตัวเปรี้ยง เงยหน้าขึ้นไปนู่นท้องฟ้าจำลองดวงดาวไหนก็เชิญมองไปสายหน้าซ้ายขวาครับผม ก้มก้มเงยนะ ว่าแล้วก็ผายเลยห้ามผายลมเปิดผายอะไรหัวไหลเกร็งแอนตัวโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมวิ่งเป็นลิงไปเลยงานเนี่ยนี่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  ทำไปตามนี้ฟังเสียงลุงไปด้วยมีเวลาทำเท่าไหร่นะทำเข้าไปเช้ากลางวันเย็นฟังเสียงลุงครับทำไปด้วย ทุกคนมีปัญหาด้วยกันเพศแม่เชิญครับผม สะใจไหมคุณนภาพร อะไรจะปานนั้นเฮ้ยทรมานมาทุกเดือนไม่เคยฟังบัดนี้เฮ้ยเจอลุงออกเข้าไปให้ มันทำไมถึง very easy แท้โลกไหมล่ะ หวังว่าคงได้รับคำตอบสุดท้ายจาก ความจริงมีเพียงสิ่งเดียวจบครับ Thank you very big ครับ